และนี่เลยครับเหตุผลที่ทำให้ผมมาที่นี่นะครับ ก็คือน้ำลำไยปั่นบุฟเฟ่นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ร้านมงก๊กสุกี้บุฟเฟ่นะครับผมร้านนี้เนี่ย เอาจริงๆว่าไม่ใกล้บ้านผมเลยนะแต่ว่าวันนี้อาศัยว่ามามหาลัยนะครับขากลับผ่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็เลยแวะกินนะครับผมเป็นสุกี้ที่ราคาอาจจะแบบรวมๆก็ดูเหมือนสูงนะหัวหนึ่งนะครับรวมเน็ตแล้วนะครับก็ประมาณ648 บาทนะครับผม ราคาอาจจะดูสูงนิดนึงแต่ว่า ถ้าเทียบความคุ้มนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยวัตถุดิบเยอะมากนะครับผมก็เลยมาลองกินดูและที่สำคัญมีโปรน้ำลำไยนะครับอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะครับน้ำลำไยเนื้อพูนๆเอามาปั่นนะครับลองดูว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ ร้านมงก๊กนะครับเขาอยู่ในเครือ King Kong Group นี่เองนะครับผม นี่มีคิงคองชิบูย่าชาบูนะครับมงก๊กแล้วก็คิงคองสวีทครับ พอมากินเนี่ยครับเขาจะแปะ เวลาที่เราจะต้องกินเสร็จไว้นะครับ ทุ่ม5 นาทีนะครับเข้ามาก็จะได้แก้วนะครับอันนี้นะครับสำหรับไปสั่งของหวานนะครับแล้วก็ มารอที่โต๊ะได้นะครับของหวานที่นี่เขาว่าเยอะมากนะครับผมส่วนจานนี้มีไว้ตักอาหารครับ เมื่อกี้ผมเลือกซุปนะครับมีให้เลือก5แบบนะครับผมก็มีซุปหม่าล่าซุป ต้มยำอะไรอย่างนี้แหละผมเลือกซุปปลาทะเลน้ำลึกไปนะครับนี่ครับเขามีโปรน้ำลำไยปั่นด้วยนะครับอันนี้คือสาเหตุที่มากินเลยนะเพราะว่านี่ครับมีน้ำลำไยปั่นจุกๆแบบนี้เลย เครื่องดื่มก็มีหลายอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับเครื่องดื่มแบบ basic basic นะครับผมหรือจะเป็นเครื่องดื่มแบบนี้ก็ได้ครับหยิบขวดไหนก็ได้เลยนะ มีทั้งน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็พวกนมนะครับนมรสชาติแปลกๆนะครับมีหลายอย่างเลย ของหวานนะครับเพียบเลยดูดิ โอ้น่ากินทั้งนั้นนะครับผลไม้ก็มีนะครับ ด้านบนเป็นของหวานที่แบบแนะนำนะครับต้องลองนมกล้วยสักหน่อยครับ ไม่ใช่นมทุเรียนนะครับ ลองนมทุเรียนสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็หยิบมาจากซุ้มเครื่องดื่ม นมทุเรียนจริงๆครับ ได้ทั้งรสนมและรสทุเรียนจริง และนี่เลยครับเหตุผลที่ทำให้ผมมาที่นี่นะครับ ก็คือน้ำลำไยปั่นบุฟเฟ่นะครับแล้วก็ใส่ลำไยจริงๆมาด้วยนะครับ อันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่นะครับผมจัดอยู่ในประเภทของหวานของร้านมงก๊กครับผม พอกินแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าแบบ หวานชื่นใจนะครับแต่ จะออกหวานๆหน่อยนะครับ รสชาติไม่เหมือนน้ำลำไยแบบเปล่าๆนะเหมือนมันมีกลิ่นหอมๆนะครับผมคือกลิ่นค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ รสอาจจะหวานนิดนึง ตรงน้ำจิ้มเนี่ยครับก็มีน้ำจิ้มเยอะมากมายเลยนะครับ ผสมเองได้หมดนะครับผมไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันนะครับก็เลยนี้มีน้ำจิ้มสุกี้นะครับกับน้ำจิ้มไต้หวันนะครับใส่พริกมาหน่อยหนึ่งนะครับผม น่าจะโอเค จิ้มไต้หวันนี่ใส่น้ำมันพริกไปเยอะๆเลยครับ เพราะว่าน้ำมันพริกเนี่ยเวลาไปฮ่องกงเนี่ยชอบมาก อร่อย อันนี้ครับเป็น ของที่ตักเองได้นะครับ ก็จะมีเป็นชั้นนะครับ ตรงนู้นนะครับผมสามารถหนีบเอาเองได้เลยนะครับ นี่ครับมีทั้งลูกชิ้นนะครับ เนื้อหมูมีหมดนะครับ ข้างในนะครับ ไก่ตับทะเลนี่อันนี้นะครับ หอยหลอดนะครับผม มีกุ้งมีแมงกะพรุน ปลาหมึกกรอบนะครับ มีหมดเลยนะครับ นี่มีปูด้วย ปูกับปลาก็มีนะครับ พวกเส้นนะครับ ไข่นะครับ น่ากินหมดเลยนะครับ ของแห้ง เรามากินกันดีกว่าครับผม อันนี้สั่งคนเดียวก็ได้นะครับ มากินคนเดียวก็ได้เหมือนกัน ตักแบบน้อยๆก่อนนะครับ แบบเจียมตัวก่อน เพราะว่าตักเยอะเดี๋ยวไม่หมดนะครับ เขาปรับ50 บาท หรือจะเทไปหมดเลยก็ได้นะครับ เททุกอย่างลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เล็งเตาขึ้นนะครับ เตาเขาสุดที่เบอร์8นะครับผม ตอนนี้ก็รอของทุกอย่างสุกนะครับ ฟองเต้าหู้นี่อยากกินมากเลยนะครับ เวลาไปกินร้าน หม่าล่า มันก็ มีราคาอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้กิน ได้ทีเดียวเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบหอยหลอดเนี่ยครับ บอกเลยว่า อร่อยครับผม หอยหลอดแบบดีมากๆนะครับ ใครที่แบบ อยากมากินที่นี่นะ ราคาอาจจะแบบแพงนิดนึงนะครับ648 บาทนะครับ เน็ตแล้ว แต่ว่า รวมๆอ่ะมันมีวัตถุดิบที่เราไม่ค่อยได้กินไง แล้วก็เนี่ยน้ำจิ้มแบบเนี้ย มันก็ ถือว่าหากินยากอยู่นะครับ มาเน้นกินของแปลกของช่วงที่แบบ300-400เขาไม่ค่อยมีอ่ะ กินประมาณนี้กำลังดีครับผม เนื้อก็ดีนะ รวมๆนะครับของต้มนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม ใครที่ชอบกินต้มๆแนวสุกี้นะครับ ค่อนข้าง work เลย ส่วนอันนี้เป็นเมนูเด่นของที่นี่นะครับ ก็คือ เนื้อหม่าล่านะครับ แล้วก็เนื้อนุ่มนะครับ ใส่ไข่นะครับ มีเนื้อ มีหมู มีไก่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะครับ ตอกไข่มาด้วย เราก็คลุกไข่นะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือด เนื้อเยอะอยู่นะ ที่ใส่เนื้อนุ่มไปก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่อยากรีบใส่เนื้อหม่าล่านะครับ เพราะว่าซุปมันเป็นซุปปลาทะเล เดี๋ยวรสชาติซุปมันเปลี่ยนนะครับผม เมื่อกี้ได้ลองเนื้อนุ่มไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่านุ่มจริงแหละครับ นุ่มเคี้ยวง่ายนะครับผม แต่ว่าปริมาณมันก็อาจจะเยอะหน่อยนึงนะครับ กินกับน้ำจิ้มนะครับ ถ้าเทียบนะครับ ผมว่าน้ำจิ้มสุกี้เนี่ย เข้ากับเนื้อนุ่มมากกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำจิ้มฝั่งน้ำมันพริก อร่อยครับ รสชาติดีเลย เนื้อแบบ หม่าล่าบ้างครับ นี้ เก็บไว้เป็นน้ำสุดท้ายเลยนะเพราะว่า มันเผ็ดนะครับผมต้มแล้วเดี๋ยวน้ำเปลี่ยนที่ ไม่สั่งเป็นน้ำหม่าล่ามาก็พออย่างนี้แหละ อยากกินซุปปกติบ้างนะครับ เหมือนเขาคลุกพริกหม่าล่ามาค่อนข้างแรงนะ น้ำเดือดดีนะครับ พอใส่ลงไปน่าจะกลายเป็นน้ำต้มหม่าล่าเรียบร้อย แล้วก็อย่างที่คิดนะครับพอต้มไปจนเดือดเนี่ยกลิ่น ซอสหม่าล่านะครับกลิ่นเขาเรียกกลิ่นพริกหม่าล่านะครับแรงมากๆเลยนะครับ พุ่งขึ้นมาหมดเลยเท่าที่รู้สึกได้นะครับก็คือตัวพริกหม่าล่าเขาก็หมักเข้าเนื้อดีนะครับ เวลามากินกับ น้ำจิ้มสุกี้เนี่ย คือมันเหมือนจะได้แบบรสเนื้อนุ่มนะ แต่มันยังมีความเป็นเนื้อแผ่นอยู่อะแล้วก็ กลิ่นพริกหม่าล่าเนี่ยก็เข้าถึงเนื้อดีครับ อร่อยอร่อยนะครับถ้ากินเผ็ดได้ผมแนะนำเนื้อหม่าล่าครับเยี่ยมเลย น้ำลำไยนะครับเนื้อเยอะนะครับใครชอบน้ำลำไยเนื้อพูนๆกินสะใจก็ต้องที่นี่เลย แล้วนั่นนะครับก็สั่งน้ำลำไยแก้วหนึ่งนะครับมากินให้ต่อเนื่องกันไปเลยครับ กินของต้มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอากับข้าวดีกว่าครับตรงนี้ครับมีติ่มซำนะครับผม มีทั้ง ซาลาเปานะครับแล้วก็ขนมจีบนะครับน่าจะอยู่ข้างล่างครับ มีซาลาเปาขนมจีบนะครับซอสต่างๆนะครับ ของทอดนะครับมี หลายอย่างเลยนะครับ มีข้าวด้วยนะครับข้าวญี่ปุ่น ส่วนกับข้าวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะคืออะไรนะครับ กลิ่นค่อนข้างเผ็ดนิดนึง มีกุ้งด้วยนะครับกับหมูนะครับอันนี้น่าจะกินได้ เมื่อกี้ลองชิมนมตุ๋นไปนะครับแปลกดีนะครับ มันไม่เหมือนพุดดิ้งอ่ะ บอกไม่ถูกนะครับเหมือนตักโยเกิร์ตกินแต่ว่า กลิ่นนมไม่ค่อยแรงจะบอกว่าเหมือนกิน พุดดิ้งก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่เด้งเท่าอ่ะประมาณนั้นนะครับอร่อยอร่อยเลย ของหวานเขามีหลายอย่างนะครับมี วอฟเฟิลนะครับหนึ่งมี ฮ่องกงวอฟเฟิลนะครับ บิงชูกะทิสลิมทรงเครื่องนะครับผม แล้วก็เคมโบเล่นะครับลำไยสดปั่นเราก็แค่เอาการ์ดของเรานะครับมาสอดตรงนี้นะครับตรงช่อง ที่เราอยากจะกินนะครับดีนะเขามี วอฟเฟิลครึ่งแผ่นด้วยนะครับกินคนเดียวน่าจะพอนอกจากนี้ครับก็ของหวานนะครับ ก็มีไอศกรีม ฮาเกนดาสนะครับผม ตอนนี้มี2รสนะครับอยู่ในถังนะครับ มีถ้วยไอติมตักเองนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตู้ไอศกรีมนะครับ ไอศกรีมวอล นี่ คือ เอาจริงอะอย่างอื่นผมเฉยๆเลยนะแต่เนี้ย มี magnum ด้วยนะครับ แค่กิน magnum สัก 2-3 แท่งก็คุ้มแล้วนะ ของหวานนะครับก็มี Orange Mousse Cake นะครับ Strawberry Mousse Cake Earl Grey ไข่มุกนะครับ เค้กเสาวรส ชูครีมนะครับ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม มะม่วงมูสเค้กครับบลูเบอร์รี่มูสเค้ก มูสเค้กอึนจีกุหลาบนะครับ นึกถึงอาหารในโรงแรมกันนะเนี่ย โหด้านบนนะครับเป็นเมนูแนะนำนะครับ ทั้งหลายแหล่เยอะมากๆเลยพานาคอตต้าน่ากินไปหมดเลยนะครับอันนี้ดีกว่าไหม ทีรามิสุ นี้ผมหยิบมาเป็นทีรามิสุนะครับ เนื้อเนียนดีเหมือนกันนะ อร่อยครับ หอมกาแฟดีเลยอะ เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มี เลือดเป็ดตุ๋นซุปหม่าล่าด้วยครับ ยังไม่ได้ลองเลยนะครับผมแล้วก็มีโอเด้งนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างมากนะครับ กินคนเดียวก็อิ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วมีเครื่องต่างๆมาให้ครบเลยนะครับ กินร้านไอติมนี่ต้องมีประมาณ150บวกๆนะครับผม เอาจริงๆนะผมกิน อาหารคาวที่นี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าอาหารหวานแล้วล่ะโอ้นี่เป็นปุยหิมะเลย เป็นกะทินะครับ หอม แต่ไม่หวานเลยทำไมมีขนุนอยู่ข้างในแล้วด้วย ราดกะทิก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ใส่เครื่องลงไปเครื่องเขาก็ให้มาเยอะนะเอาจริงคือ มาเนี่ยกินของหวานนะจะคุ้มกว่า แล้วก็มาต่อกันด้วยวาฟเฟิลฮ่องกงครับ banana choco นะครับผม หมุนจานเองเลย เอาจริงนะมากินที่เนี่ยเหมือนว่ากินบุฟเฟ่ขนมหวานนะครับแล้วแถมบุฟเฟ่อาหารต้ม ยังดีนะครับที่เขามีวาฟเฟิลฮ่องกงแบบขนาดครึ่งแผ่นมานะครับเต็มแผ่นผมน่าจะอิ่มจุกซะก่อนนะครับเป็น วาฟเฟิลฮ่องกงนะครับผมแล้วก็ เป็นวาฟเฟิลฮ่องกงนะครับแล้วก็ใส่ วิปครีมนะครับผมแล้วก็กล้วยมาให้ครับ ใช้มือกินน่าจะง่ายกว่าครับ น่ากินนะ อร่อยครับ ไม่หวานด้วย ข้อดีคือ เป็นขนมหวานที่ไม่หวานนะครับกินง่ายๆไหนๆมาแล้วนะครับ ไอติม magnum สัก2แท่งนะครับ แล้วก็ตามสูตรนะครับ แค่มากินไอติมก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผม ไอติม magnum ด้วยนะ กินสัก2แท่งก็ อิ่มคุ้มแล้วครับ อร่อย ก็อย่างที่บอกแหละครับมากินไอติมกินของหวานก็คุ้มแล้วที่นี่ เนี่ยน่าจะปิดมื้ออิ่มพอดีเลย ที่นี่มีเครื่องกดกาแฟอัตโนมัติด้วยนะครับกินกาแฟย่อยอาหารสักหน่อยดีกว่าครับเอสเปรสโซ่ เป็นกาแฟปั่นสดนะครับ100%เรียบร้อย ก็น่าจะปิดมื้อพอดีนะครับ 6 โมงกว่า ทุ่ม 5 นาทีนะครับผม กาแฟแก้วสุดท้าย พอดีเลย กินเสร็จนะครับหมดเกลี้ยงทุกอย่างแล้วนะครับ กินไม่เยอะมากนะครับ ทันเวลาพอดีนะครับ ไปเช็คเอาท์ดีกว่ากินเสร็จหมดก่อนเวลาอีกนะครับ เขาให้กินได้1 ชั่วโมง 45 นาทีกินทั้งหมดนะครับ646 บาทนะครับมีเศษนิดหน่อย ร้านมงก๊กนะครับเขาเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เสาร์อาทิตย์วันหยุดก็เต็มเลยครับ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับเท่ากับเวลาห้างเปิดปิดเลยรวมๆก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับร้านมงก๊กนะครับร้านสุกี้บุฟเฟ่นะครับผมอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเหมือนมากินของหวานแถมของคาวครับสำหรับร้านมงก๊กเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ6 หรือ 7 สาขานะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ลองหาดูนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ตรง โพสต์แล้วกันนะครับผมว่ามีกี่สาขาครับแต่วันนี้มากินที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับผมคนไม่ค่อยเยอะครับแล้วก็อาหารนะครับหยิบได้ทันใจนะครับของหวานเนี่ยเอา ticket ไปวางปุ๊บนะครับก็เสิร์ฟต่อเนื่องเลยครับผมถือว่าดีครับ1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ก็เหลือเฟือที่จะกินอิ่มได้นะครับอันนี้คือกินเรื่อยๆนะขนาดผมกินไปแล้วก็ถ่าย vlog ไปนะครับก็ยังเหลือเวลานะครับอิ่มๆนะครับผมยังไงก็มาลองดูนะครับผมที่ร้านมงก๊กครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย